ไหมครับ เสียงไม่ออกอะไฟ เอามาละ กำลังมามันดีเลย โอเคสวัสดีทั้งสี่คนดูนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับขาวๆอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเจ้า เอ็ม จี หก นะครับผมตัวนี้ Option เต็มเลยนะครับเป็นตัว หนึ่งจุดแปด Turbo นะครับผมเป็นตัว Minor Change นะครับ ตัวนี้เป็น Hatchback นะครับผม เดี๋ยวพามาดู รอบๆคันกันก่อนนะครับผม ถ้า Hatchback ของ เอ็ม จี หก ก็คือจะเป็นโฉม Minor นั่นเองนะครับผม จะเป็นโฉมสุดท้ายของลายผลิต เอ็ม จี หก นั่นเองนะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพจ iCar ของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวขอ น้องแอดมินปักหมุดรายละเอียดให้นะครับเดี๋ยวเริ่มจากภายในก่อน นี่นะครับ ตัวนี้นะครับผม Option ก็คือเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วก็มี paddle shift ตรงหลังพวงมาลัยด้วยนะครับคือเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปนะครับผม แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตแชร์แป๊บนึงนะครับ มันมันไม่มีคนเห็นนะโพสต์เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แม้กระทั่งแอดมินยังไม่เห็นเลยนะตอนเนี้ย เกิดอะไรขึ้น
สีขาวไม่ได้
มันไม่เด้งครับ มันไม่เด้งอ่ะ เอ้า แอดมินรู้เปล่าว่าเราไลฟ์แล้ว
ไล่ได้ไง ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง มันโทรศัพท์พี่ค้างเปล่า มันมัน เดี๋ยวแป๊บ โอเคนะครับ เดี๋ยว เอาบรรยาย Option คร่าวๆก่อนนะครับผมก็คือตัวคอนโซลนะครับ มันไม่เตือนครับไฟ มันมันมัน มันไม่เตือน มันเพิ่งขึ้น มันมันค้างแน่เลย โอเค นะครับผมก็บรรยายคร่าวๆนะครับในส่วนของคอนโซลนะครับผมก็จะมีจออยู่ตรงกลางนะครับผม เป็นจอกลางนะครับแล้วก็ตัวนี้เอาไว้ปรับเลื่อน นะครับผม จะคล้ายๆตัวจอยสติ๊กนะครับผมแล้วมีช่องใส่ ยู เอส บี นะครับผม อันนี้แอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ เสียงมัน เสียบเสียบสายแน่นเปล่าครับ
แน่นนะพี่ เข้านะของผมได้ยินนะ
เสียงมันไม่ชัดอะ เสียงมันโซ่โซ่โซ่อะ โอเค มา <laughs> โอเคมา ค่อยๆไป คร่าวๆนะครับภายในผมบรรยายแค่นี้ก่อนว่าวันนี้ค่ำละ เดี๋ยวพามาดูรอบๆคันกันก่อนนะครับในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับที่เขาเป็นฮัชแบ็กนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ สวัสดีคนดูนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า เอ็ม จี หก นะครับ นี่นะครับ เปิดให้ดูด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ภายในค่อนข้างกว้างนะครับเพราะว่าเป็นฮาร์ดแบ็กเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวกันกลิ่นนะครับเวลาเราใส่ของนะครับก็จะไม่มีกลิ่นเข้าไปรบกวนในห้องโดยสารนั่นเองนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นตัวซีดานนะครับในกรณีที่ ที่ช่วงท้ายกับช่วงรถนะครับมันจะอยู่คนละฝั่งกันแต่ถ้าฮาร์ดแบ็กนะครับช่วงห้องโดยสารกับช่วงรถนะครับมันจะอยู่ที่เดียวกันนั่นเอง โอเคนะครับเดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องต่อเลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับผม วันนี้นะครับเราพา เอ็ม จี สุดหล่อนะครับผมรถเก๋งนะครับทรงสปอร์ตนะครับ เอาใจหลายๆท่านเลยนะครับที่กำลังมองหาอยู่นะครับ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับ เบนซินนะครับผม ตัวนี้เป็นเทอร์โบด้วยนะครับผมเทอร์โบจากโรงงานนั่นเองนะครับผม มีปั๊ม เอ บี เอส นะครับผมเส้นเดิมฝาโปร่งเดิมนะครับคานหน้าเดิมสติกเกอร์มอกอยู่ ครบเลยนะครับผม แผ่นกันความร้อนนะครับแล้วก็สติกเกอร์เพจตรงฝาโปร่งนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับผม คันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้างเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับผมราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวให้น้องแอดมินปักหมุดรายละเอียดนะครับผมจะสูงสุดได้ถึงเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดนะครับผ่อนค่างวดเบาๆนะครับผม ตัวนี้เป็น ล้อลายสปอร์ตจากโรงงานเลยนะครับผมยางเป็นยางมิชลินนะครับยางยังใหม่อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวขอดูปียางแป๊บนึง ยางปียี่สิบเอ็ดเลยนะครับยางใหม่เลยนะ ล้อเป็นล้อ ขอบสิบเจ็ดนะครับ เป็นล้ออลลอยนะครับลายสปอร์ตจากโรงงานเลย รับรองนะครับใครได้ไปหล่อครบจบเลยนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันเจ็ดร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมได้ เอ็ม จี หก นะครับผมปี สองพันสิบหก นะครับจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด เลยนะครับเพราะว่าเป็น body change หรือว่าเป็น body สุดท้ายของ เอ็ม จี หก แล้วนั่นเองนะครับผม ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับรับรองนะครับผม สภาพนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวให้น้องแพนกล้องรอบๆคันดูนะครับ แล้วก็ฝากติดตามทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพจ iCar ของเราด้วยนะครับ วันนี้เราก็มีส่งมอบรถนะครับผมรถเก๋งซีดานนะครับเป็น Toyota Altis นะครับผมส่งมอบลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวรอรถอัปเดตนะครับรถเข้าใหม่รัวๆเลยนะครับ Ford Ranger เราก็มีเข้ามาใหม่นะครับวันนี้จะเป็นเกียร์ manual นะครับปกติเราจะมีแต่เกียร์ออโต้วันนี้เราเริ่มมีเกียร์ manual เข้ามาแล้วนะครับผม เดี๋ยวฝากติดตามหน้าเพจดูได้เลยนะครับผม สายซิ่งก็มีมานะครับผมเดี๋ยวให้น้องแพนกล้องไว้ ถ้าสนใจนะครับผมก็จะได้ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับถ้าใจร้อนแคปหน้าจอเข้าทักเข้ามาทาง inbox ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับสำหรับคันนี้